น บัดนี้ผู้ขาซีซื้อคนถึกวันกันหนาไก่หาย จักซีซื้อคนถึกยากันกำไก่หาย จักซีซื้อครูจะงานอ่าก็เจ้าที่เธอ คนไข่พร้อมเรื่องพยาธิไก่หายจักซีซื้อคนจะงานคนจะงานมีอายุเงินดอมกันเท่าเท่ามีลูกเต่าจนแต่ผู้ดีเป็นมาเสีย มีลูกเต่าหล่นแต่ผู้ดีๆบางวัน ให้เป็นเศรษฐีมังมีบ่ให้สีใส่คนทุกคนให้เกิดเป็นคนรวยสีใส่กล้วยให้เป็นกล้วยเขาเกี่ยวสีใส่ขูแต่งงานไม่หรอเลยจุกขมเงินขมค่ำทอมศอกคนเด้อเจ้าทั้งสองให้เป็นเศรษฐีมังมีเงินโกดเจ้าทั้งสองให้จะพ้นจากโทษผู้งูพญามารเจ้าทั้งสองสุขสำราญล้อมกันเท่าเท่าบัดนี้พระเจ้าภาพยาเก้าตามมุนมามหามุนเตเจ้าทั้งสองเป็นผู้หักแม่หอมผัวสั่งแม่แปลงพร้อมแก้ว แม่ตะบองเจ้าเพชรทั้งสองจงเจริญเจริญอายุวันสุขาภละเถิดให้พรน้อย มาร่วมมือไว้ ไว้พรให้อยู่ดีเป็นสุข เมื่อนี้เป็นวันต้นงานมงคลจนได้อวยญาติกาทั้งฝ่ายคุณฝ่ายพี่ยินดีโดยในแตงดองนั่นไงพ่อละ การบาสีถูกต้องให้ผูกคอย่อแขนให้เป็นแฟนถนอมหักเพื่อกินเนื้อบ่
โอ้ยไทยเขาสวนกวางกันแต่งงานเสมอพ่อใหญ่นี่ล่ะไปสู่ขวัญ จะมาสู่ขวัญม่วนให้เนาะแม่นา
ไม่ตัวใด
พ่อใหญ่จะมาสู่ขวัญม่วน
เออได้กันแล้วให้ก็อยู่มีความสุขอันตรายภัยถูกจะเบียดเบียนสองเจ้า ผัวเมียเดี่ยวจนหอดเท่าอย่าได้วางห่างยา อย่าได้ป่าได้ทิมทับหองเท่าสัวสีวัง ให้สมบูรณ์ได้มั่งคั่งอย่าไม่ขาดเขินบกให้ปีเปี่ยมเกษมสารสงามตาหนาแน่นเจ้าเงินหมื่นให้เจ้าได้เป็นเจ้าเงินแสน ให้เจ้าได้เป็นเจ้าเงินล้านให้สาวบ้านให้สาลิต่อแต่นี้ให้สาวบ้านเพื่อนได้เงินบ่ผัวหักเมียหอมผัวก็ท้องเมียก็ดีไปปะนี้ปะน้องตุมหาเลี้ยงกันให้มันคุ้มอย่าได้วางห่างยา หักหอมให้ถุงยาพี่น้องกระกงกวางกวางจน ได้ย่องย่อสรรเสริญบารมีดีได้ ผัวเมียก่อมันทั้งสมบูรณ์และมั่งคั่งในสาวบ้านในทรงแสนกาทางกาภาสาร อายุยืนนำคงร้อยกว่าปีไปนา ยาสลาผ้าเฒ่าให้สดสวยเสมอนุ่มเงินและคำเหลือเลยแก้วได้มาแล้วให้มั่ง เออเออ สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะปันตุเต เจ้าทั้งสองให้เป็นความเพียงของขอคอไม่พ่ายขอเกี่ยวไม่แหวนไม่ไม่ปันเท่าหยดท่องขนมเพชรเจ้าก็หักหัว ไก่แม่ทั้งสองกับสองไก่เด้อหักกันไอ้คือไม่ผ่านหัวเนี่ยเกิ้งกันทั้งปูไก่หักทั้งแม่ยาไก่หักทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไก่หักเด้อมีความสุขความเจริญอายุวันสุขังพลัง
เป็นเต้าแล้ว
อ้าวผูกแขนผูกแขนโอ้ย
ไปทางนั้นมานี่ละ
โอ้ยน้ำแล้วโคตรมาเนี่ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไป
แจ้งแจ้ง
ครับ